เกาหลีเหนือสั่งประหารชีวิตคนลักลอบขายไฟล์ก๊อปปี้จากซีรีส์ดัง Squid Game เรื่องมันเป็นยังไงติดตามไปกับเล่าเรื่อง หลังจากที่เราเคยนำเสนอเรื่องกฎการห้ามนำสื่อจากต่างประเทศเข้ามาในเกาหลีเหนือในเรื่องจริงเกาหลีเหนือ อี พี หนึ่ง และนี่คือเหตุการณ์จริงเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้โดยเจ้าหน้าที่ทางการจับได้ว่ามีนักเรียนมัธยมเจ็ดคนแอบดู Squid Game ซีรีส์ดังของเกาหลีใต้ที่ซื้อมาจากคนที่ลักลอบก๊อปปี้มาขายในประเทศเกาหลีเหนือสำนักข่าวรายงานว่าผู้ต้องหาคนดังกล่าวลักลอบนำมาจากประเทศจีนและนำมาก๊อปปี้ขายในรูปแบบของแฟลชไดรฟ์แหล่งข่าวแจ้งว่าโทษของเขาคือการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าส่วนนักเรียนหนึ่งในเจ็ดคนที่เป็นคนซื้อไฟล์ซีรีส์ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตขณะที่นักเรียนอีกหกคนที่ร่วมดูซีรีส์นี้จะถูกส่งไปใช้แรงงานหนักในค่ายกักกันถึงห้าปียังไม่พอทางด้านครูและผู้บริหารโรงเรียนจะโดนไล่ออกและโดนเนรเทศไปทำงานในเหมืองหรือออกไปอยู่ชนบทซึ่งโทษเหล่านี้คือกฎในการห้ามนำหรือลักลอบนำสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะจากเกาหลีใต้คู่รักคู่แค้นและฝั่งตะวันตกมาเผยแพร่ให้กับประชาชนโดยเด็ดขาดนอกจากกฎที่สุดโหดนี้แล้วยังเคยมีเหตุการณ์เมื่อเดือนมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายออตโต วอมเบียนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกจับกุมในข้อหาพยายามขโมยโปสเตอร์โฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือในโรงแรมที่พักต่อมาเขาถูกตัดสินลงโทษให้ใช้แรงงานหนักในเกาหลีเหนือ สิบห้า ปีฐานก่ออาชญากรรมต่อรัฐและสุดท้ายเขาก็ถูกจองจำแค่ สิบห้า เดือนเท่านั้นทางการเกาหลีเหนือก็ได้ปล่อยตัวโดยอ้างเหตุผลทางมนุษยธรรมแต่ทว่านายวอมเบียได้รับการปล่อยตัวมาในสภาพโคม่าโดยแพทย์ระบุว่าร่างกายของเขาอยู่ในภาวะตื่นตัวแต่ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกหลังติดเชื้อโบทูลินัมซึ่งเป็นพิษต่อระบบประสาทไม่นานหลังถูกตัดสินโทษและที่น่าหดหู่คือหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตลงหลังถูกปล่อยตัวกลับประเทศในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นและนี่คือเรื่องจริงเกาหลีเหนือที่เราเล่าเรื่อง